จำได้ไหมปีที่เราเก็บอยู่ ไหน นางแยกออกที่ไหนล่ะ
โอ้นั่นน่ะดอกงามๆพี่
เออดอกใหญ่อยู่ อุ้ยรัดแพรเลยอ่ะรัด เป็นแพรเลย เป็นแพรเลยจ้า แค่นี้แหละพี่คิดแค่นี้แหละ อู้อุตส่าห์ไปบ้านผัวอีหมวยเอาเม็ดเอาอีตู้ไปนำว่าจะไปอุเห็ดจักน้อย แหมมันต้องมีไว้ดงขนาดนั้นวะ ไม่สักดอกเลย เก็บเห็ดฟินแลนด์เก็บเห็ดฟินแลนด์จ้า วันนี้ฝนตกช่ำแชะ แต่ก็ดอกโอเคอยู่นะ พี่บอกแฟนพี่แล้วเอ้ย เกล่ามันจ่ายเงินให้พี่ด้วย ที่ว่าพี่ไปถอนฟันอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ไปถอนฟันรักษาฟันที่โอลู120 ยูโร มันส่งข้อความมาบอกพี่แล้วพี่ก็เลยส่งข้อความไปบอกแฟนแล้วก็เลยบอกแฟนว่า ฉันจะไปหารัฐนะไปเป็นเพื่อนเขาหน่อย เขาบอกโอเค อาดิเซ็นข้อความหาไหม หามเอ้ย เจพีบอกว่าฉันจะส่งข่าวให้อาริรู้นะ เออจะเล่าอะไรให้ฟัง โอ้ยเห็ดดอกใหญ่แล้ว ซุปปิโลดอกใหญ่มาก พี่น้อง มันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย มันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมมันใหญ่อย่างนี้อ่ะ ขาก็ใหญ่
แล้ว ถามตัวแล้วว่าเขารับซื้อเท่าไหร่กันตอนนี้เขาบอกโลละ8
ไอซุปปิโลเนี่ยเหรอ
หนูก็เลยบอกว่า โอเคพี่ถ้างั้นน่ะหนูก็ขายโลละ8อยู่แต่ว่า หนูขาย2 โล 15ก็เลยว่าอย่างนี้
เก็บไปเอาเก็บไปขายเก็บไปขายจะกินอะไรไม่หมดหรอก
โอ้ยเต็มเลย
โอ้ยังว่าดอกใหญ่ยังว่านั่นน่ะนั่นน่ะไม่เอาอ่ะ
เก็บคนไม่ดี
อู้ยยังว่าไอ้รัดเอ้ยแป๊บเดียว
มาไกล มาไกลอ่ะ
ฝนตก
จริงๆหนูอยากจะมาแค่มาเลาะดูว่ามันดอกใหญ่หรือยังแค่นั้นเอง
อุ้ ยเจอ มันใหญ่แล้วมันงามด้วยซันเดย์เดี๋ยวนี้ มันใหญ่แล้วมันงามอ่ะ กล้องกูก็คงจะส่องลงถนน
อยากจะให้ไอ้พวกอีตายเห็นจังเลย มันอยู่ในงานแต่ก็เดี๋ยวมันจะว่าไม่
มึงไม่โศกเศร้าเลยนะ
เออ
โศกอยู่จะให้ทำไงได้อ่ะ
ก็จะทำไงได้จะ
มัน ไม่ได้มันโศกก็จะให้เรานั่งร้องไห้ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้หรอกคนเราอ่ะ
เนาะ ใช่
อุ้ยสะออนเฮ็ดเว้ย
อุ้ย
ปีที่แล้วเราเข้ามาเวลาประมาณนี้ไม่ขนาดนี้ได้รัด
เอาก็บอก
จำได้ไหมอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็เหมือนตาตีนั่นแหละพี่
ไหน
ที่เราไม่ที่ว่าเรามันยังไม่ถึงเวลาแล้วมันมาแล้วมันมาได้ไงอ่ะเนี่ยมันก็คงมาอย่าง
โอ้แล้วมันงามเกินนะ มันงามจริงๆอ่ะ พี่น้อง งามมากเลยอ่ะงามจนออนซอนเลยอ่ะ โอ้ย เต็มแล้ว ดูดอกมันดิ ดอกอวบดอกอ้วนไม่ใช่ดอกผอม ฮะ จริงเหรอ อู้สะออนเห็ดซุปปิโล สะออนซีออนซีออนหลาย อู้ยทำไม งามอย่างนี้เนี่ย โอ้ยงามหลายพี่น้อง โอ้ย ไม่ที่ว่ามันงามคือมันดอกใหญ่แล้วมันก็
นู่นน่ะพี่เหลืองๆนู่น
จริงเหรอโอ้ย
จากนี่อีกดอกนึงเอาไป
เหลืองทอง สองอภัยอมน้ำ
อันนั้นอะไรอ่ะพี่เห็ดไหม
บอแมน เห็ดคล้ายๆเห็ดปวก โอ้ยพี่น้องเราเจอทองคำค่ะ เห็นไหมเห็นทองคำกันไหมจ๊ะ
โอ้โห
ทองคำ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ทองคำดอกสวยมากเลยอ่ะ
เนาะดอกสวยยังไม่เน่าเลยอ่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะ
เดี๋ยวเรามา
ถ่ายรูปไปอวดอยาก ไม่มา อุ้ยสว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 ย
นี่ถ้าเราไปทางนี้ก็เยอะเจอ
เนี่ยตรงนี้แหละที่เราเก็บปีที่แล้วอ่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ กินไม่กินไม่รู้รู้แต่เก็บ มันก็มืดเนาะเข้าป่าไหม
นั่น นั่นดอกทานตะวันอยู่นะ
เออแมนอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยงามเหลือเกิน
พี่นี่โอ้โห
ตายแล้ว ฟาด ขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ลูกพี่เอ้ย
เนาะ
ขึ้นจน
นั่นแหละเราไม่มารอมาเดือนหน้า
แล้วขามันใหญ่ๆทั้งนั้นมันบานบนเราเดรัดนี่
บานหมดแล้ว
พี่ยังบอกให้รัดถ้าอย่างนั้นตรงนั้นไม่ต้องพูดถึงเด้อสนะ
หนูก็ยังว่า
ตรงที่เราเอาปีที่แล้วอ่ะ
เราถึงต้องรีบเดินไปดูไงพรุ่งนี้แจ้งเห็นจริงใช่ไหมพรุ่งนี้จะได้มาลุย เรายังไม่มีออเดอร์ให้เรายังไม่ได้ตามใบของ ออเดอร์แค่4 โล
โอ้น้ำก็เยอะๆปีนี้ ดีนะเราเข้าใจสถานการณ์เราเอากางเกงมาเปลี่ยน
เมื่อวานหนูกินข้าวเสร็จก็ไปหาเลาะดูกรรเชียง
ไม่มีฝันเฝือนอะไรเหรอลางสังหรณ์เหรอ
ไม่มีแต่ว่าก่อนหน้านี้2-3 วันพี่หนูฝันว่าพี่ชายหนูเก็บกระเป๋าจะเดินทาง
อ๋อ อืม
แล้วทีนี้กระเป๋านั้นน่ะเป็นสีทอง
อือฮึ
แล้วทีนี้หนูก็เลยถามว่าจะไปไหน มันก็ไม่ตอบมันบอกเอาเลขบัตรประชาชนมึงมาดูดิมันว่าอย่างงี้
อืมอืมอืม
ทีนี้หนูก็เลยไปซื้อพี่อย่าลืมไปจุกนู้นนี่
เออ
แล้ว หนูก็เลยแล้วก็ไม่ก็ตื่นทีนี้ได้ฝันแค่นี้แหละหนูก็เลยว่าโอ้ หนูก็เลยเอาซื้อเลขบัตรประชาชนหนูน่ะมาซื้อโจ๊กเกหลี
อืม
ถูก2 ตัว
79ใช่ไหมแม่
เอออายุ79 แต่
เดี๋ยวบอกให้แม่พี่สาวซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะ79
9ก็จะโทรไปหาน้องคุยรายละเอียดว่าตอนก่อนแกเสียเป็นยังไงบ้างแกพูดอะไรไหมพูดได้ไหมแบบ
ถามยังอะ
ยัง วิ่งวุ่นอยู่ไอ้ข่าวมันบอกว่า แกสงสัยยังยุ่งอยู่แล้วก็มันก็บอกว่าแกเสียมันบอกว่าคนเงียบกันเด้อเดี๋ยวจะมันตามหา
อ่า พี่น้อง
อยากไปไหนวะอยาก
อยากดูย่าเรามันไป
แจ้ง คอวิดีโอไปหาอยากเลย
เดี๋ยวอยากก็เห็น ในวิดีโอพี่ไปถึงก่อนพี่จะตัดต่อเป็นบางส่วน โอ้ย ขาเห็ดซุปิโล ซุปิโลปีนี้สงสัยดอกเท่าจานแน่วะ
แล้วทีนี้หนูแปลกใจว่าทำไมเขายังไม่เก็บกันหรือว่าเขายังไม่ตื่นว่าซุปกิโลมันดอกใหญ่
เขายังไม่รู้เขาว่ามันยังไม่ขึ้น
เออ
ไอ้รัดเอ้ย โอ
หนูเข้าไปดูใน้
ยไอ้รัดเอ้ยดูดิ
เขาขายเลยนะ
เพียรัดเต็มอยู่เพีย
นั่นน่ะ
ไหนล่ะเบิงเบิง
เออฟ้าแต่ละกลุ่มนี้พี่เนาะ
คุณเนาะ
มาช้าอีกหน่อยมันเน่าด้วยนี่
เน่าแล้วมันอยู่ในป่า
พอแดดออกมามันจะเป็นขอบดำๆด้วยนี่
มันป่าคุมมันอยู่ หือ มันมกปลาแบบนี้มัน อวบขายาว
โอ้
ไม่ต้องขยับเลยอ่ะพี่น้อง เห็ดอ่ะ คักแน่ค่ะ